แรกสวัสดีค่ะ วันนี้โทรสั่ง ปูม้านึ่งนะคะ แล้วก็ทอดมันปูมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าในรูปน่าทานของจริงจะน่าทาน เหมือนในรูปหรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาเจอกันว่ามันจะน่ากินหรือเปล่า โอเค มาส่งแล้วนะคะ สั่งของไว้2อย่างของกิน นี่ เดี๋ยวเรามาดูว่าข้างในเป็นอะไรนะคะ อย่างแรกที่สั่งไปคือ ปูม้านึ่งนะคะ ก่อนเดี๋ยวเปิดโชว์เลย กล่องนี้ราคา 220 บาทนะคะ แทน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  ว้าว ชื่อเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นให้ดูให้ดู นี่ปูม้านึ่งนะคะ ว้าวหอมจังเลย เดี๋ยวจะกินข้าวแล้วนะคะ เปิดให้ดูก่อนโชว์ก่อนโชว์ก่อน อีกอย่างหนึ่งแทนแทนแทน ปึ๊บทอดมันปูค่ะ โฟกัสไหมกล้องโฟกัสไหมนี่นะคะ กล่องนี้ 180 บาท ทอดมันปูนะคะ เดี๋ยวเราไปทอดกันเลย แล้วมาดูว่า จะอร่อยไหม ทอดมันปู ปูม้านึ่ง พร้อมน้ำจิ้มนะคะ ขออนุญาตเปิด แช่แดบน้ำจิ้มอยู่ไหน น้ำจิ้มไหม อยู่ข้างล่างนะคะ แช่แดบทอดมันปู เดี๋ยวเราไปทอดกันเลย ว่าจะน่ากินไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บน่ากินมาก ทอดมันปูหอมเชียว หอมหอมหอม น่ากินจุงเบยนะคะ เดี๋ยวเราไปทอดก่อนนะ จานนี้สลัดก่อน ก็สลัดสลัด แล้วก็เบาไฟ ทอดไปครึ่งหนึ่งก่อน เดี๋ยวผัดผักบุ้งกัน ปึ๊บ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 นี่ครึ่งหนึ่ง ล้างจานไหมที่รักหรือว่าที่เดียว
ต้อง KFC
แต่ แต่
แม่งรันทดมากเลย
บ้านเรานี่น่าสงสารจริงๆเลยนะ
แม่ง ช้อนยาวทั้งหมด
น้ำจิ้มซีฟู้ดทอดมัน น้ำจิ้มหวาน ทอดมันปูนะคะ ผัดผักบุ้ง ปูม้านึ่ง กล้องก่อน ใครทอดเนี่ย เขาทอดหรือปลาทอดเนี่ย
One, two, three, come on!
ปู
ซื้อมาก่อน
Everybody shake it, baby. Everybody shake it,
ตูดมา มันเสียดาย ฟ้า
กินปูกินให้อิ่ม
ให้แต่กระดองมันนะ
เดี๋ยวไปกินเอง
มีกระดองแล้วดูแน่นขึ้นมา ไม่มีกระดองแล้วดูหลวมเลย
สามตัวฮะ
ไม่เกินจริงๆแล้วไม่เกินกว่านะเอามารวมแต่เอากระดองใส่แค่สาม ไม่มันอร่อย โอ้ ผัวเสียสละ ผัวเสียสละให้กระดอง ตัวเองกินเนื้อ
ไอ้ตรงนั้นน่ะอร่อยที่สุด นะ
นิสัย
แล้วเห็นชอบอยู่
ตรงนี้มันจะมีไข่มีมัน
อืม ผมให้ของดีไปไง
แต่ว่ามีเนื้อก็ควรจะให้
อืม
กินได้ มันหวาน มันหอม มันไม่ต้องแกะเองนี่มันสบาย เวลาแกะเองแล้วมันเหนื่อย ร้านนี้ใช้ได้เลย ที่ร้านอะไรไม่รู้ นะ หมูเหมือนเลยไม่กินเลย
อืม หมูไว้ก่อน
ผมกินทุกวันแล้ว
ตอนหิวด้วยอร่อยนะ
มันก็ยังจะเอา ICT อ่ะ เอาคุณนกอ่ะ ไม่ค่อยมีปัญหา เอาไปกับครูนกนี่แหละ
รู้เรื่อง
เฮ้ยครูนกก็ยังเรียนได้ตลอด
อืม
อีกม.ต้นก็ยังเรียนได้
ได้
Everybody shake it, baby.
ที่รักยังไม่ต้องรีบล้างหรอกเขาก่อน อ๋อเผ็ด มันเผ็ดมันร้อน น้ำจิ้มมัน มาเผ็ดในปากวะ
Everybody shake it, baby.
ทอดมันปู มันหอม เรียบร้อย อ้าวอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ติดต่อทางแม่ค้าในเฟซนี้เลยนะคะ ทิ้งเฟซไว้ให้ ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวนะคะ แต่อร่อยก็เลยมารีวิวให้ดูนะคะ แล้วติดตามกันคลิปต่อไปขอบคุณค่ะ